เมื่อกี้มารอบนึงแล้วเนี่ยพี่ไปหน้าร้านดีกว่า ขอบมาเนื้อปิ้นมันหักหมดเลย ตีไว้อะไรฮะ
แค่ถามเฉยๆว่า เออให้ได้เท่าไหร่
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ FC ทุกท่านนะครับวันนี้ผมเอ็มหัตถ์เทพนะครับตอนนี้อยู่ที่ร้านพระเครื่องเอ็มหัตถ์เทพนะครับอยู่ตรงโครงการเดอะบิติสนะฮะตรงเส้นกระเลอพึกเลยนะครับใครมีพระเครื่องสามารถดิ่งตรงมาที่ร้านได้เลยครับรับเช่าหลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อคูณหลวงปู่ทิมหลวงพ่อพรหมนะฮะและเกจิยอดนิยมนะครับมาได้เลยนะฮะวันนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าเดี๋ยวจะเดินทางไปเช่าพระนอกสถานที่กันตอนนี้เนี่ยอยู่ในสถานที่ที่ร้านใช่ไหมครับเดี๋ยวมีลูกค้ามาเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะออกไปเช่าข้างนอกแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวลองดูว่าจะมีใครนำพระมาปล่อยบ้างอ่ะเดี๋ยวรอเลยฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับเอาพระปล่อยเหรอพี่ไปเช่าหน้าร้านได้ไหม คนก็บอกว่าอยากให้ผมไปเช่าพระนอกสถานที่
อ๋อคือพี่อยากไปเหมือนว่าให้ไปอยู่หน้าร้านบ้าง
ถ้าผมเช่า เพราะว่าใน
ไม่ได้ว่าคนเข้ามา
อยู่ในนี้เขาก็มองว่าอุ๊ยเช่าพระในร้าน
ก็ร้านพี่ดีกว่าอะไรอย่างนี้
เราไปนอกสถานที่กันอ่ะ
อ่าได้
คุณพี่เขาเนี่ยเอาพระมาปล่อยนะฮะก็ดิ่งตรงมาที่ร้านเนาะมาจากไหนครับพี่
อิสรภาพครับ
ที่ไหนนะฮะ
อิสรภาพ
อิสรภาพนะครับ ก็ เอาปลดหนี้ยันตีมาปล่อยนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมลงไป step นึงแล้วกันมาตรงนี้อ่ะพี่มา ผมก็จะมาดูตรงแสงด้วยว่าพระมันละเอียดไหมฮะชัดไหมฮะ
มันจ้าซะเหลือเกิน
เพราะแสงธรรมชาติเนี่ยเป็นแสงที่ดีที่สุดแล้วในการ ส่องพระนะครับ องค์เนี้ยพระแท้นะน้องพระแท้นะน้องแต่ว่าอย่างนี้ ถ้าองค์เนี้ยสังเกตดีๆอ่ะไอ้ขอบอ่ะขอบเนี่ยเขาน่าจะมีเนื้อหักเหมือนเนื้อปิ้นมันหักอยู่
เดี๋ยวมันบินอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ขอบอ่ะเนื้อปิ้นมันหักหมดเลย ถามว่าปล่อยได้ไหมปล่อยได้ เดี๋ยวต้องถามว่าอันนี้คือพ่อให้มาปล่อยใช่ไหมพ่อต้องการใช้เงิน
ครับ
พ่ออยากได้เท่าไหร่
30,000 30,000
เอางี้เดี๋ยวพี่ช่วยเช่าให้30,000ช่วยเช่าให้30,000โอเคนะไม่พี่ไม่ต่อเลยโอเคเนาะ เพราะว่าอ่ะครับ
ได้
นั้นเดี๋ยวช่วยน้องซื้อไป30,000แล้วกันอ่ะวันนี้องค์แรกมีอีกไหมฮะ
อันนี้เขาฝากดูหน่อยแล้วก็อันนี้แม่ชีบุญเรือนถามว่าได้เท่าไหร่
เขาตีราคามาไงพี่
อันนี้เขาไม่รู้อันนี้เขาบอกว่าฝากดูหน่อยว่าแท้ไหมที่ไหนอะไรเงี้ย 3 องค์แล้วก็ไอ้แม่ชีบุญเรือนเขาอยากรู้ว่าเท่าไหร่ได้
อ๋อ นะพี่ซื้อกันเดี๋ยวผมดูทีละองค์ไม่ใช่บุเรียนเท่าไหร่ฮะ
แม่ก็ถามว่าจะได้มาค่าเนี่ยประมาณเท่าไหร่
เขาตีไว้เท่าไหร่ฮะ
เขาไม่ได้บอกพี่เขาแค่ถามเฉยๆว่า
หรอ
เออให้ได้เท่าไหร่
พี่ลองถามมาก่อนดีกว่าว่าคุณพ่อพี่อยากได้น้องอยากได้เท่าไหร่แต่อันนี้เดี๋ยวพี่ช่วยซื้อก่อน 30,000 น้องรอนี่เดี๋ยวพี่ไปเอาตังค์ก่อนเดี๋ยวเราต้องเช่านอกสถานที่ เรียบร้อยนะครับ 30,000 บาทครับขอบคุณมากครับน้องขอบคุณครับเรียบร้อยนะครับก็จบไป1องค์นะเดี๋ยวลองดูว่าวันนี้เนี่ยจะมีใครเอาพระมาปล่อยหรือเปล่าถ้ามีก็จะออกมาเช่านอกสถานที่แบบนี้อีกนะฮะโอเคครับขอบคุณครับน้องครับเดินทางปลอดภัยนะครับสวัสดีครับ โอเคครับพี่สวัสดีครับเมื่อกี้มารอบนึงนะเนี่ย
ใช่ใช่ครับใช่ครับอ๋อพอดีว่าเจ้าของ เอาต้องการ
พี่ไปหน้าร้านดีกว่า
โอเค
เช่าในร้านเนี่ยไม่มีคนดูต้องไปเช่าข้างนอก โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับ
ครับเอาเลยครับ
พี่คนนี้ก็เอาพระมาปล่อยรอบที่2รอบแรกเนี่ยเมื่อกี้เอาปลดนี่มากับน้องแล้วน้องไปไหนแล้ววะ
ใช่ อ๋อน้องส่งกลับบ้านแล้วพอดี
อ๋อครับอันนี้เป็น แม่ชีบุญเรือนนะครับเป็นพุทโธน้อยนะฮะ เมื่อกี้ดูไปคร่าวๆแล้วแหละแต่ไม่ได้ซื้อกันรอบนี้พี่เขาเลยบอกว่าเอามาปล่อยทีนึง
อ่า
เปิดไปเท่าไหร่นะพี่
นะครับ
ขอ 5,000 โอเค
โอเค
ผมจ่าย 5,000 ก็อันนี้เป็น แม่ชีบุญเรือนนะครับ ก็เป็นพุทโธน้อยนะฮะก็จบไป 5,000 บาทเดี๋ยวจ่ายเงินพี่เขาก่อนนี่พี่ก็มารอบ2แล้ว
แล้วทำไมพี่ต้องมาเช่านอกร้านด้วยในร้านพี่ก็มีทำไมต้องนอกร้านด้วยครับ
อ๋อความหมายคือทำไมต้องมาเช่าหน้าร้าน
อ่า
คือนี้หลังๆเนี่ยผมเช่าพระเนี่ยผมเช่าในร้านเนี่ยไม่ค่อยมีคนดู ถ้าบอกเช่าพระนอกสถานที่ปุ๊บคนดูเต็มเลย
อ่า
ก็เลยขยับมาเช่าหน้าร้าน
มาอยู่หน้าร้านดีกว่าใช่ไหมอ๋อ
ใช่ คือมันได้บรรยากาศแบบว่าร่มรื่นนะแล้วก็มีแสงธรรมชาติคนเขาชอบไงอยู่ในร้านมันอัดมันอบอู้
ใช่ใช่ มันอึดอัด อ่า
ก็เลยเช่าหน้าร้านเป็นคลิปเช่าพระนอกสถานที่ไป
ธรรมชาติดีกว่า โอเค
เรียบร้อยนะครับพี่เอากลับมาหนึ่งรอบก็รับเงินไปเลยครับพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณครับวันนี้นะฮะเช่าพระนอกสถานที่ครับไม่ได้ไกลเลยหน้าร้านเนี่ยแหละฮะใครมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะหรือสายอื่นๆนะครับส่งรูปมาดูได้ที่ Line @หัตถ์เทพผมยินดีรับเช่าทุกรุ่นทุกพิมพ์นะฮะมีส่งมา ก็ หมดไปอีกหนึ่งวันนะครับกับภารกิจในวันนี้นะฮะ ก็ต้องปิดร้านนะครับไป ตามระเบียบนะฮะ โอเคครับอ๋อครับ
ครับปล่อยครับพี่
อ๋อโอเคครับ
ครับ
นะพอดีเลยพอดีเลยเดี๋ยวพี่
ได้ก็
นี่มาพี่มานี่มาเนี่ยมาขอดูหน่อยขอดูหน่อยเดี๋ยวฟังเน็บไม้นิดนึง
ครับผม
พอดีเลยพี่จะกลับอยู่แล้วเนี่ย
ใช่ครับพอดีมาทันพอดี
โอเคครับมาจากไหนครับพี่
บางเลนครับ
บางเลน
ครับบางเลนนครปฐม
นิดเดียวเนี่ยผมปิดร้านแล้วผมไปแล้วเนี่ย
<laughs> ใช่ ผมรีบเหยียบส่งงานเสร็จก็รีบส่งมาเลย กะ กะว่าน่าจะทันพอดี
ครับก็ปิดราวๆสัก6 โมงแหละวันนี้ อันนี้เป็น
เมื่อกี้อธิษฐานหลวงพ่อด้วยว่าให้อยู่
จริงป่ะ
<laughs> จริงอธิษฐานว่าให้คุณเอ็มรับเจ้าด้วยเพราะผมต้องการใช้ตังค์
จะบอกว่าวันนี้ผมอ่ะปิดร้านช้าเลยปกติไปแล้วเพราะว่าวันนี้มีไลฟ์สดเนี่ยผม
เหรอครับ อืม
จะปิด5 โมงแล้วก็ไปไลฟ์สดตอนทุ่มหนึ่ง
อืม ขับมาเนี่ยผมอธิษฐานหลวงพ่อแบบหลวงปู่โต๊ะ
วันนี้ถือว่าปิดนานนานเลย
เนี่ยคนลุกเลยพี่ผมอธิษฐานหลวงพ่อว่า
ถือว่าโชคดี โชคดีโชคดีพอได้เจอ
ตอนนี้ผม ต้องการใช้เงินไง
เพราะไม่นั้นเนี่ยก็ต้องไปเจอทีพรุ่งนี้เลยอันนี้อะไรครับเนี่ย
ครับผม
พี่เขาพระมาปล่อยมี3องค์นะฮะก็จะมีอันนี้เป็นปากน้ำนะน่าจะเป็นปีใหม่นะครับอันนี้ศิวลีของที่ไหนไม่ทราบ
ครับ
นะฮะส่วนอันนี้เป็น รูปเหมือนใบโพหลังยันตีนะครับ
ครับ
นี่เดี๋ยวอันนี้ผมคืนพี่ก่อนอันนี้อาจจะ
ครับผม
เล่นไม่ได้แพง
ครับผม
ผมเอาว่าเอาที่มีมูลค่าแล้วพี่ไปได้แล้วพี่ได้ใช้เงินดีกว่า
อ่า ครับผม
องค์นี้ตีไว้เท่าไหร่ฮะ
ก็เห็นดูแบบสวยๆมียันนะขยันนี้ก็
ยันตีใช่ฮะ
อยู่ประมาณกลางๆนะครับ หมื่นกลางๆก็คือ5,000 4,000 เนี้ย
อ๋อ 4,000 5,000ใช่ครับอันนี้พูดถูกเลยพี่
ตอนผมดูในคลิปอยู่ไง
คืออย่างนี้ ครับองค์เนี้ยเขาจะมีร่องรอยปิดลานๆหน่อยนึง
<laughs> ครับ
ถามว่าปล่อยได้ไหมปล่อยได้แหละ
ครับ
ก็เอาคุยตรงๆไม่อ้อมค้อม
ครับผม
ผมซื้อพี่ 4,000 ผมอาจจะไปปล่อยได้ 5,000 6,000 นิดหน่อย
ครับ
โอเคไหม
โอเคครับ
โอเคครับก็ถือว่าโชคดีได้เจอกัน
ครับผม
เป็นพระแท้ครับขอบคุณครับ
เป็นโอ้บุญหลวงพ่อด้วยให้เจอกันเนี่ย
ครับผม เดี๋ยวซื้อพี่เขาไป 4,000 นะฮะเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่ง ผมจ่ายตังค์พี่ก่อน
ครับ
วันนี้เราเช่าพระนอกสถานที่นะฮะ
<laughs>
1 2 3 4โอเคครับ เรียบร้อยครับพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ